เมื่อไหร่ฉันจะรวยเหมือนคนอื่นเขาสักทีอ่ะ
ก็เพราะเธอเอาแต่บ่นนี่ไง งานการไม่ทำ ไม่มีทางรวยหรอก
แต่ฉันเชื่อนะพี่ว่ามันต้องมีสักทางสิที่จะทำให้คนเรามันรวยได้อะ เออป้าพรุ่งนี้วันที่1อ่ะ ป้ามีเลขเด็ดปะบอกฉันหน่อยสิ
โอ้ย เลขดงเลขเด็ดอะไรนะป้าไม่มีหรอกป้าเลิกเล่นแล้วลอตเตอรี่อ่ะ
ฉันไม่เชื่อหรอกนะว่าป้าไม่มีเลขเด็ดอ่ะ กะจะเก็บไว้รวยคนเดียวไม่แบ่งคนอื่นนะสิอย่าป้าขี้เหนียวเอ้ย ห่วงดีนักใช่ไหมไม่บอกฉันใช่ไหม ได้ โอ๊ยเบื่อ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  ทำไมชีวิตมันต้องน่าเบื่อขนาดนี้เนี่ย วันๆนั่งทำแต่งานทำงานเสร็จต้องหอบงานกลับไปทำที่บ้านต่อนอนตื่นมาแล้วก็ต้องมานั่งทำงานอีกอ่ะ ทั้งเหนื่อยทั้งเบื่อ
ฉันว่าเธอเอาเวลาที่บ่นเนี่ย ทำงานให้เสร็จดีกว่ามั้ง จะได้ไม่ต้องบ่นว่าเหนื่อยไง
คนมันเหนื่อยนี่พี่ เมื่อไหร่ฉันจะรวยเหมือนคนอื่นเขาสักทีอ่ะ
ก็เพราะเธอเอาแต่บ่นนี่ไง งานการไม่ทำ ไม่มีทางรวยหรอก
แต่ฉันเชื่อนะพี่ว่ามันต้องมีสักทางสิที่จะทำให้คนเรามันรวยได้อะ
พี่คนหนึ่งแหละ ที่ไม่เชื่อว่าจะมีทางลัดสำหรับการเป็นคนรวย ทุกอย่างในโลกนี้ไม่ได้มีอะไรได้มาง่ายขนาดนั้น มันต้องใช้ความพยายามทั้งนั้นแหละ
ป๊อป วันนี้วันที่16นี่
เฮ้ยจริงด้วยพี่นี่ หนูได้ลอตเตอรี่มาตั้ง3 ใบ
ตรวจเลยตรวจเลย
โอเค
ขอป้าตรวจด้วยคนได้ไหม
มาสิจ้าป้า ได้ยัง
นี่จ้ะ
เอาอีกแล้วพวกนี้ หวังอะไรลมๆแรงๆงวดที่แล้วไม่เข็ดหรือไง
คนเราอ่ะซื้อลอตเตอรี่มันก็ต้องมีความหวังบ้างสิถ้าไม่หวังอ่ะจะซื้อทำไมคะคุณเอง ไหนดูสิ รางวัลที่1 045037โหย พลาดไปนิดเดียวเองอะ ของเธอละป๊อป
ไม่ใกล้เคียงเลยอ่ะ
เฮ้ยป้าถูกรางวัลที่หนึ่งป้าถูกรางวัลที่หนึ่ง เฮ้ยนี่ไง ป้าถูกรางวัลที่หนึ่ง
ฮะ ป้าถูกรางวัลที่1เหรอ
นี่ไง6 ตัวเป๊ะเลยเฮ้ยจะเป็นลม เฮ้ย
โหยป้าแบบนี้ป้าก็รวยแล้วสิได้ตั้ง6 ล้านอะ
6 ล้าน6 ล้านโอ้
6 ล้าน ไหน
เป็นอะไร
พี่ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยอะ แค่กระดาษใบเดียว ทำให้คนรวยข้ามคืนได้ขนาดนี้อะพี่ดูป้าแม่บ้านนั่นดิเป็นแม่บ้านถูพื้นอยู่ดีๆอะจู่ๆเป็นเศรษฐีซะงั้นอะ
โหก็คงเป็นโชคของป้าแกแหละ
ถ้าป้าแม่บ้านมีโชคได้ ถ้าอย่างนั้นก็แสดงว่าฉันก็มีโชคได้เหมือนกัน
นี่เธออย่าบอกนะว่า เธอจะเล่นลอตเตอรี่เหมือนป้าเขาอะ
ก็ใช่นะสิ
โหยอย่าเลย ได้ไม่คุ้มเสียหรอก
เงียบไปเลยนะพี่ฉันตัดสินใจแล้ว
ตามใจแล้วกัน แต่ตอนนี้ทำงานก่อน
เบื่อ
ไปทำงานก่อนไหมครับ เดี๋ยวค่อยไปเบิกนะป้านะ ทำงานก่อน
อ้าวป้า นี่ยังทำงานเป็นแม่บ้านอยู่ที่นี่ก่อนเนี่ย ฉันนึกว่าป้าลาออกไปแล้วนะเนี่ยเห็นหายไปตั้งหลายวัน
ป้าไม่ได้ลาออกหรอกป้าลาไปฉลองกับลูกกับหลานนะ
แหม นี่ฉันเป็นป้าเนี่ยนะรวยขนาดเนี้ยฉันลาออกไม่กลับมาทำงานเป็นแม่บ้านแบบนี้แล้ว
โอ้ยให้ป้าไปอยู่เฉยๆนะป้าไม่เอาหรอกป้าเบื่อ
เออป้าพรุ่งนี้วันที่1อ่ะป้ามีเลขเด็ดปะบอกฉันหน่อยสิ
โอ้ย เลขดงเลขเด็ดอะไรนะป้าไม่มีหรอกป้าเลิกเล่นแล้วลอตเตอรี่อ่ะ
อ้าวทำไมอ่ะป้า
ป้าพอมีเงินบ้างแล้วป้าพอแล้วไอ้ลอตเตอรี่เนี่ยไม่ใช่จะถูกกันง่ายๆนะแม่หนู ซื้อเยอะๆอ่ะมันไม่ดีหรอก
โหยป้าไม่ต้องมาเป็นพูดดีหน่อยเลย ตัวเองเพิ่งจะเล่นอยู่หยกๆแต่มาบอกคนอื่นให้เลิกเล่นเนี่ยนะ ป้าอยากจะอุบอิบไม่บอกเลขฉันมากกว่ามั้ง
ป้าไม่ได้อุบอิบหรอกแม่หนูของแบบนี้มันขึ้นอยู่กับดวงกับโชคไม่ใช่ว่าจะถูกกันง่ายๆ
โอ๊ยไม่ต้องทำมาเป็นสอนฉันหรอกฉันไม่เชื่อหรอกนะว่าป้าไม่มีเลขเด็ดอะ กะจะเก็บไว้รวยคนเดียวไม่แบ่งคนอื่นละสิอย่าป้าขี้เหนียวเอ้ย
เอ้าทำไมแม่หนูพูดแบบนี้ล่ะ ป้าเนี่ยเป็นรุ่นแม่ของหนูแล้วนะ
แล้วไงแหมพอรวยเข้าหน่อยทำไมเป็นรับไม่ได้ นี่ถ้าป้าไม่ฟุกถูกรางวัลที่หนึ่งเนี่ยป้าก็เป็นแค่แม่บ้านจนๆคนหนึ่งเท่านั้นแหละ
เอ้า ทำไมปากเสียแบบนี้ล่ะปากแบบนี้เหรอต่อให้ป้าได้เลขมาป้าก็ไม่บอกหรอก
หืมอีป้าห่วงดีนักใช่ไหมไม่บอกฉันใช่ไหม ได้ สมน้ำหน้าคนแก่อวดดีมันเจออย่างนี้แหละ
สาธุ คนแบบนี้ขอให้ไม่เจริญด้วยเถอะ
นี่ป้าแกแช่งฉันเหรอ ได้ ฉันไม่ง้อแกหรอกนะ คอยดู คนอย่างแกถูกรางวัลที่หนึ่งได้ ฉันก็ถูกได้เหมือนกัน
ลอตเตอรี่จ้าลอตเตอรี่ ลอตเตอรี่ไหมจ้า พรุ่งนี้รวยแล้วนะ ลอตเตอรี่จ้า ลอตเตอรี่จ้าลอตเตอรี่ พรุ่งนี้รวยนะลอตเตอรี่สักใบไหมพี่
พรุ่งนี้รวยจริงป่ะน้อง
แน่นอนสักใบไหม มีเลขที่ชอบไหมเนี่ย พี่จะซื้อไหมเนี่ยเลือกนานแล้วเนี่ย
ซื้อสิก็ฉันเลือกไม่ถูกนี่
พี่ก็เลือกมาสักใบสิเลขที่ชอบอะ
เอาใบไหนล่ะ
มือใหม่แล้วสิก็เลือกไปสิเลขที่ชอบอะสักใบหนึ่ง
แล้วถ้าฉันเลือกมาใบหนึ่งอะแล้วมันดันออกอีกใบขึ้นมาทำไงล่ะ
เอางี้ไหมพี่ก็ซื้อไปทุกใบเลยอย่างละเลขอะ
หุยทุกใบเลยเหรอไม่เยอะเกินไปเหรอ
แหมคนที่เขาถูกเป็นแสนเป็นล้านนั่นน่ะเขาไม่ได้ซื้อใบเดียวนะเขาซื้อกันหลายใบอย่างเงี้ยแหละ
โอ้ยจริงเหรอ เออถ้างั้นน้องเลือกมาให้พี่สัก15ใบแล้วกัน
โอ้15ใบเลยได้เลยพี่15ใบครบแล้วครับ
โอเคจ้ะเท่าไหร่อ่ะ
ใบละ80 15ใบก็1,200จ้ะ
โอเค อุ๊ย สแกนจ่ายได้ไหมอ่ะ
ได้จ้ะ1,200
โอเค อ่ะไปแล้วนะ
อ๋อเข้าแล้วจ้า รวยๆเฮงๆนะพี่
ขอบใจจ้ะ
ลอตเตอรี่จ้าลอตเตอรี่
เป็นอะไรอ่ะ
เบาๆสิพี่ฉันตรวจลอตเตอรี่อยู่
ก็นึกว่าเรื่องอะไร ลอตเตอรี่เนี่ย มันไม่ได้ถูกกันง่ายๆหรอกนะมิ้น
มันก็ต้องถูกสักใบสิพี่ฉันซื้อมาตั้ง15ใบ
เฮ้ย15ใบ ซื้อมาเยอะขนาดนี้ถ้าเกิดไม่ถูกไม่เสียดายเงินแย่เหรอ
ฉันถูกรางวัลใกล้เคียงได้ตั้ง100,000อะ
เฮ้ยจริงดิ
หุยดีใจด้วยนะมิน
โหยทำไมฉันไม่ถูกแบบนี้มั้งวะ
หุยนี่ขนาดเพิ่งซื้อครั้งแรกนะเนี่ยยังได้ตั้ง100,000อะ เสียดายอะเฉียดไปตัวเดียวเองไม่เป็นไรงวดหน้าซื้อใหม่
ได้แค่นี้ก็ถือว่าเยอะแล้วแม่หนู
นี่ป้าพูดงี้หมายความว่าไง แหม ถูกรางวัลที่หนึ่งหน่อยเดียวทำไมเป็นสอนคนอื่นเลยนะ
มิ้น ทำไมไปพูดกับป้าเขาแบบนั้นน่ะ
ช่วยไม่ได้อยากขี้เหนียวไม่บอกเลขฉันเอง
นี่มิ้น ที่ป้าเขาพูดมันก็ถูกนะ เธอเล่นได้ก็ควรจะพอแล้วสิ เลิกเล่นเถอะ นี่เล่นซะเยอะขนาดนี้ ถ้าเกิดเสียเธอจะทำยังไง
ก็อย่าเล่นให้เสียสิพี่ นี่ขนาดฉันซื้อมั่วๆมาแค่15 ใบนะ ยังได้ตั้งขนาดนี้เลยอะ แล้วถ้าฉันซื้อหมดแผงอะฉันไม่ถูกรางวัลที่หนึ่งเลยเหรอ
โอ้ ไปกันใหญ่แล้วมิ้นคือมันไม่ใช่อย่างนั้น ถ้าสมมุติว่าเขาเหมายกแผงแล้วถูกเนี่ย คนเขาก็ถูกไปทั้งประเทศแล้ว ไม่เหลือถึงเธอหรอก
ก็คนพวกนั้นอะมันไม่มีดวง ส่วนฉันอะมีดวง เนี่ยดูสิ ฉันซื้อครั้งแรกอะยังเฉียดไปแค่ตัวเดียวเอง
งั้นก็แล้วแต่เธอจะคิดแล้วกัน ขอตัวก่อน ถือว่าฉันเตือนเธอแล้วนะ
น่าเบื่อ
ป๊อป เดี๋ยวช่วยแก้เอกสารให้พี่หน่อยพี่ต้องใช้ประชุมตอนบ่าย
ได้ค่ะ
ดูให้หน่อยนะ
พี่เนง เป็นไง เสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้า สวยปะ เนี่ยของแบรนด์เนมหมดเลยนะ
อย่าบอกนะว่า เธอเอาเงินที่ถูกลอตเตอรี่มาซื้อเสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้าหมดเลย
ใช่ ฉันก็ต้องให้รางวัลตัวเองบ้างสิ ไม่เห็นเป็นไรเลย ถ้าเงินหมดเดี๋ยวก็ค่อยซื้อลอตเตอรี่ใหม่ ลุ้นใหม่ ยังไงก็ต้องถูกสักงวดแหละพี่
นี่เธอยังไม่เลิกคิดแบบนี้อีกเหรอ
เอ้าแล้วทำไมต้องเลิกด้วยล่ะ นี่ฉันเพิ่งไปซื้อลอตเตอรี่เพิ่มมานะตั้งหลายแผงแน่ดูสิ
นี่เธอบ้าไปแล้วเหรอ
พี่คนอยากจะรวยอ่ะมันก็ต้องกล้าลงทุนหน่อยไหม
ว่าแต่เธอไปเอาเงินมาจากไหนไปซื้อลอตเตอรี่เยอะแยะขนาดนี้เนี่ย
ก็เงินเก็บฉันสิพี่
เงินเก็บ นี่ เธอทำแบบนี้เธอรู้ไหมว่าถ้าเกิดเธอมีค่าใช้จ่ายที่จำเป็นขึ้นมาเนี่ยเธอจะทำยังไง
อ้าวฉันก็ถึงจะต้องถูกลอตเตอรี่อีกไงล่ะพี่ ถ้าคนจะซื้อลอตเตอรี่แล้วไม่มีความหวังอ่ะจะซื้อทำไมล่ะ
แต่มันไม่แน่นอน ฉันขอเตือนเธอด้วยความหวังดีนะมิ้น ในฐานะที่ทำงานด้วยกันมานาน เลิกได้เลิกซะ ก่อนที่มันจะสายเกินไป
ขอบคุณที่หวังดีนะพี่ แต่หลังจากที่ฉันถูกลอตเตอรี่เนี่ย ฉันคงไม่กลับมาทำงานอีกแล้วแหละ
ตื่น อาการหนักมากแล้วนะเธอนะ
นี่ฉันพูดจริงๆนะพี่ ถ้าฉันถูกลอตเตอรี่แล้วฉันเกิดรวยขึ้นมาเนี่ย ฉันจะลาออกแล้วก็ไปนอนใช้เงินอยู่ที่บ้านสบายๆ ไม่ต้องมานั่งทำงานงกๆแบบเนี้ย เหนื่อย เฮ้ย พอพอเลยพี่ ไม่ต้องพูดอะไรไม่เป็นมงคลแล้ว คนจะรวยอย่ามาพูดขัดลาภ 3 9เย้ ฉันถูกเลขท้าย2ตัว เย้
จริงเหรอป๊อป
จริง
งั้นเย็นนี้เลี้ยงส้มตำฉันเลยนะ
โอเคจ้ะ
แหมดีใจยังกระถูกรางวัลที่หนึ่งเลยนะ
โถป้าก็คนมันเพิ่งเคยถูกนี่นา
ถ้าอย่างนั้นก็ดีใจด้วยนะ ได้ทุนคืนก็พอแล้ว อย่าไปเล่นเยอะ ของแบบนี้มันไม่แน่ไม่นอน
จ้ะป้า
โอ๊ย เงียบๆหน่อยคนใช้สมาธิอยู่
ไปทำงานต่อป่ะ อะไร
ไง ถูกรางวัลที่หนึ่งสักใบยัง
โอ้ยชุดสุดท้ายแล้วเนี่ย ไม่ได้รางวัลที่หนึ่งขอให้ได้ทุนคืนก็ยังดี โอ้ยอะไรวะเนี่ย ซื้อมายกแผงไม่ถูกเลยสักใบ บ้าเอ้ย
เป็นไงล่ะทีนี้ หมดตัวหรือยัง พี่เตือนแล้วไม่ยอมฟัง
อุ๊ยไม่ได้นะ ฉันหมดไปตั้งเยอะอะยังไงก็ต้องเอาทุนคืนให้ได้อะ เออนี่พี่ฝ้าย
หืม
ไอ้เลขอะไรนะที่มันออกทุกวันอะ
อ๋อ เลขฮานอยอ่ะ
อ๋อแล้วพี่รู้แหล่งไหมฉันจะไปซื้ออะ นี่พี่เน่งมีให้ฉันยืมสัก5,000ไหมอะ
ไม่มี ไม่ให้ยืม
อะไรอะทำไมพี่แรงน้ำใจขนาดนี้อะฉันแค่จะยืมมาหมุนก่อนเองนะพี่เดี๋ยวพอฉันได้เงินคืนอะฉันก็มาคืนพี่เองนั่นแหละ
ถ้าเธอจะเอาเงินไปซื้อเลขพวกนั้นน่ะ ยังไงฉันก็ไม่ให้เธอยืมหรอก
ชิ ง้อก็ได้ นี่พี่ฝ้าย พอจะมีฉันยืมสัก5,000ไหมอะ
ฉันไม่มีหรอก ฉันไม่ได้ถูกลอตเตอรี่นี่
นี่ป๊อป เพิ่งถูกลอตเตอรี่ไม่ใช่หรอ ขอยืมเงินหน่อยสิ เดี๋ยวฉันสัญญานะว่าถ้าเกิดว่าฉันได้เงินคืนมาแล้วอ่ะเดี๋ยวฉันจะมาจ่ายให้เธอเลย จ่ายดอกให้ด้วยเลยอะ
ฉันถูกแค่2,000เองอะ หักทุนไปก็อาจจะเหลือแค่1,000กว่าบาท ขอโทษด้วยนะแก
ป๊อปกินข้าวเถอะ ป้ามากินข้าวกันค่ะ
จ้า
ป้าคะ คือว่า
ฝันไปเถอะจ้ะ ป้าไม่ให้ยืมหรอก ป้าบอกให้พอให้พอ แม่หนูก็ไม่เชื่อป้า
โอ๊ยจะทำยังไงเลยเนี่ยทีเนี้ย ทุ่มกับลอตเตอรี่ไปซะหมดตัวเลยอะเงินก็ไม่เหลือแล้วด้วยอะ
เห็นไหมล่ะลอตเตอรี่ที่เหมามาน่ะเวลามันไม่ถูกอ่ะ มันก็เป็นเศษกระดาษเปล่าๆที่ไร้ค่า
โอ๊ยไม่ต้องมาซ้ำเติมกันเลยนะอีป้า
คนแบบแม่หนูน่ะ มันต้องให้หมดตัวแบบนี้แหละ มันถึงจะสำนึก
โอ๊ยโถ่ไอ้ลอตเตอรี่เวน